มาพูดคุยเกี่ยวกับประเด็นสำคัญทำไมการไคโดนั้นนะครับอยากจะยึดครองประเทศวาโนะเสียเหลือเกินหรือประเทศแห่งนี้นั้นนะครับจะมีสิ่งล้ำค่าที่เป็นกุญแจสู่การจะเป็นราชาโจรสลัดสิ่งที่ไคโดนั้นวาดฝันก็เป็นไปได้สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งและก็สวัสดีแฟนคลับการ์ตูนเรื่องวันพีชทั้งหลายเพื่อนๆนะครับที่ดูวันพีชมาเคยเกิดข้อสงสัยไหมล่ะครับว่าทำไมการไคโดนั้นนะครับถึงเลือกมายึดประเทศวาโนะแห่งนี้ทั้งที่นะฮะในโลกวันพีชเนี่ยมันมีเกาะมากมายเลยแต่ทำไมถึงต้องเจาะจงนะฮะมาที่ประเทศวาโนะนะครับและแน่นอนแหละว่าใครนะครับได้รับชม spoil ไปนะครับในตอนที่ 1016 นะครับมันมีประเด็นหนึ่งที่เป็นจุดสนใจเลยนะครับกับการที่ไคโดบอกแหละครับว่าการที่เขานั้นเลือกมาที่ประเทศวาโนะแห่งนี้นะครับมันไม่ได้บอกว่ามามั่วๆซั่วๆนะครับอยากจะมาที่นี่เพราะเห็นว่าประเทศแห่งนี้เนี่ยเป็นประเทศปิดหรือเป็นประเทศที่สวยงามอะไร feel แบบนั้นนั่นแหละครับจริงๆแล้วเนี่ยไคโดเขามีจุดประสงค์หลักที่มากกว่านั้นในการที่มาประเทศวาโนะแห่งนี้นะครับวันนี้เนี่ยเราก็เลยลองมาพูดเกี่ยวกับประเด็นนี้กันเพราะจริงๆแล้วเนี่ยมันมีเบาะแสก่อนหน้านี้เหมือนกันนะครับที่มีการพูดถึงในตัวของไคโดว่าดูทีท่าแล้วไคโดนั้นนะครับเขาก็เจาะจงจริงๆนี่แหละที่จะมาอยู่ที่ประเทศวาโนะแห่งนี้นะครับแต่ก่อนอื่นเลยก่อนที่คุณนั้นจะรับชมคลิปนี้แบบจัดเต็มเนาะอย่าลืมกดติดตามนะครับกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณนะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook Fanpage แล้วก็ในแอป Bilibili ของผมต้องย้อนกลับไปก่อนแล้วกันเนาะสำหรับไคโดมาที่ประเทศวาโนะแห่งนี้นะครับโดยพี่แกมาเนี่ยในช่วงที่โคซุกิโอเด้งนั้นออกไปแทะแต่และแต่นะครับไปหลั่นลานะครับกับการเป็นโจรสลัดของตนเองและเมื่อโอเด้งของเรานะครับอิ่มหมีพรีมันและในการเป็นโจรสลัดไปเกาะสุดท้ายนะครับกับโรเจอร์และก็กลับนะครับมาที่ประเทศวาโนะปรากฏว่าประเทศวาโนะแห่งนี้นะครับถูกควบคุมนะครับโดยเจ้าโชกุนโอโรจิภายใต้การปกครองอีกทีหนึ่งของไคโดนะครับซึ่งไคโดเนี่ยก็จะอยู่นะครับเป็นเกาะเล็กๆข้างๆอย่างเกาะโอนิงะชิมะซึ่งประเด็นสำคัญเลยนะครับไคโดในตอนนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกำลังคนนะครับหรือฝีมือของเขาก็คงจะยังไม่สามารถต่อกรนะครับโคซึกิโอเด้งแล้วก็ปู่เฮียวโกโร่แห่งบุปผาได้จึงขอเวลาอีกไม่นานนะครับขอเวลาไม่นานหรอก5ปีนะครับในการที่แบบว่าถ้ารวบรวมกำลังคนเสร็จแล้วรวบรวมความสุขนะครับให้กับเหล่าบรรดาลูกน้องของตนเองนะครับและเดี๋ยวเนี่ยจะไปเองนะครับเมื่อครบกำหนด5ปีแต่พอครบแล้วกลับไม่ไปนะครับอยากจะอยู่ในอำนาจต่อนะครับ feel ประมาณเหมือนขี้ดื้อน้ำครับจะราดเท่าไหร่ก็ไม่ลงสักทีจนสามารถยิงยาวมาได้นะครับถึง20ปีเลยด้วยกันนะครับโอ้โหมันคุ้นๆเสียเหลือเกินซึ่งในเรื่องเราจะเห็นได้ชัดเลยแหละว่าไคโดนั้นนะครับมีจุดมุ่งหมายหรือว่าให้ความสำคัญกับประเทศวาโนะมากๆเลยอย่างเช่นนะครับในสงครามครั้งนี้เนี่ยที่ไคโดหักหลังนะครับเจ้าโชกุนโอโรจิและพี่แกนะครับก็หมายมั่นปั้นมือเหลือเกินจะให้ลูกสาวของตนเองอย่างยามาโตะนั้นมาเป็นโชกุนของประเทศวาโนะแทนซึ่งประเด็นตรงนี้เนี่ยแรกๆเราก็คงคิดก็ไม่น่าจะแปลกอะไรนี่ก็อยากให้ลูกสาวนะครับในการมาควบคุมแต่สิ่งหนึ่งหากเราลองมองดูดีๆนะครับจริงๆแล้วกองกำลังของไคโดนั้นเนี่ยมันไม่จำเป็นเลยนี่ที่ต้องมาควบคุมนะครับหรือว่าต้องการประเทศวาโนะเลยด้วยซ้ำเพราะพี่แกก็อยู่ในเกาะโอเนงะชิมะนะครับคือแบบว่าดูแลกันง่ายกว่าไม่จำเป็นเลยที่ต้องมาเอาประเทศวาโนะ แต่สิ่งนี้นะครับมันก็เลยเป็นอีกข้อสงสัยละกันว่าเฮ้ยทำไมเนี่ยอยากมาครอบครองตรงนี้ซะเหลือเกิน อีกทั้งประเด็นนะครับดูเหมือนว่าไคโดก็จะเป็นคนหนึ่งที่สนใจเรื่องราวประวัติศาสตร์ในเรื่องวันพีซนะครับอย่างก่อนหน้านี้ก็มีหลุดปากมาแหละครับว่าลูฟี่นั้นเนี่ยไม่ใช่จอยบอยคนใหม่แปลว่าไคโดนั้นอาจจะรู้เรื่องราวของจอยบอยทั้งที่เรื่องราวของจอยบอยนั้นนะครับมันเป็นเรื่องที่แบบโคตรจะลับเลยนะมันมีเพียงแค่ไม่กี่คนเท่านั้นแหละในเรื่องวันพีซนะครับที่รู้เรื่องราวตรงนี้นะครับกับแค่คนอ่านทั่วโลกเท่านั้นแหละที่รู้กับเรื่องราวตรงนี้นะครับอีกทั้งไคโดนั้นนะครับยังจะร่วมมือกับบิ๊กมัมเพื่อไปเกาะสุดท้ายอย่างลาฟเทลด้วย มันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่บอกได้เลยเหรอว่าไคโดนั้นเนี่ยก็คืออยากจะรู้เรื่องราวตรงนี้สุดๆเลย เพื่อเขานั้นนะครับจะเป็นราชาโจรสลัด อย่างเช่นนะครับตอนที่โอเด้งนั้นกลับมาจากการเดินทางนะครับกับโรเจอร์นะครับพี่แกนั้นก็อยากจะรู้นะครับเรื่องราวซะเหลือเกินแหละครับว่าเฮ้ยโอเด้งเนี่ยไปแล้วเนี่ยได้ข้อมูลอะไรมาบ้าง นี่ยังโชคดีนะครับที่สมุดบันทึกการเดินทางของโอเด้งนั้นไม่ไปตกอยู่ในน้ำมือนะครับของไคโดเพราะไม่อย่างไรแล้วก็นะครับคงเกิดเรื่องซวยๆแน่นอนนะครับกับการที่ไคโดนั้นอยากจะเชื่อมโยงตนเองไปเกาะสุดท้ายอย่างลาฟเทล ส่วนประเด็นที่ว่าแล้ววาโนะเนี่ยมันมีอะไรเหรอทำไมมันสำคัญขนาดนั้นโอเคในเรื่องในตอนนี้ยังไม่ได้มีการเปิดเผย แต่มันจะมีฉากหนึ่งนะครับตอนที่บิ๊กมัมนั้นแซวกับไคโดแหละครับโดยบิ๊กมัมก็บอกเลยแหละว่าไคโดนั้นน่ะคงแอบซ่อนอะไรบางสิ่งบางอย่างเอาไว้แน่นอนนะครับในประเทศวาโนะนะครับแหมบิ๊กมัมเนี่ยก็เหมือนจะรู้แกวแหละครับการที่ไคโดนั้นเนี่ยมายึดประเทศนี้เนี่ยมันต้องมีจุดหมายอะไรสักอย่างแน่นอน เพราะอย่าลืมนะครับว่าต้นตระกูลนะครับของโคสกิโอเด้งนั้นเป็นคนที่เขียนโพนิกิฟมานะครับเขียนโพนิกิฟก่อนหน้านี้คนของตระกูลโคสกินั้นสามารถเขียนได้หมดเลย ไม่แน่เหมือนกันประเทศวาโนนี้อาจจะเป็นแหล่งขุมทรัพย์นะครับของโพนิกิฟก็เป็นไปได้ อาจจะมีเรื่องราวที่สำคัญ ไม่ว่าจะเกี่ยวกับจอยบอยหรือหนทางในการไปเกาะสุดท้ายอย่างลาฟเทล ถูกแอบถูกซ่อนอยู่ในประเทศวาโนะก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกัน ไม่อย่างนั้นนะครับไคโดก็คงจะไม่อยากนะครับจะมาที่นี่ซะเหลือเกิน อีกไหนการที่โรบินนั้นนะครับแอบไปส่องข้อมูลนะครับที่ตัวปราสาทนะครับในเกาะโอนิงะชิมะจะมีโพนิกิฟที่สำคัญด้วยนะครับซึ่งโพนิกิฟพวกนี้เนี่ยก็จะบันทึกเรื่องราวนะครับต่างๆอันนี้ก็คือเป็นการปูบทไว้ก่อนหน้านี้อยู่แล้ว ไม่แน่เหมือนกันนะครับไอโพนิกิฟพวกนี้เนี่ยที่ไคโดสะสมอยู่ อาจจะเป็นโพนิกิฟนะครับที่ไคโดนั้นแอบเอามานะครับจากประเทศวาโนะมาสู่ในเกาะโอนิงะชิมะเพื่อไขปัญหานะครับหรือไขหนทางของตนเองที่จะเป็นราชาโจรสลัดหรือสิ่งที่ตัวเองนั้นอยากจะทราบก็เป็นไปได้ และผมขอแวะนิดนึงแล้วกันเนาะเกี่ยวกับเรื่องสมุดบันทึกนะครับการเดินทางของโคสกิโอเด้งจะเห็นว่านะครับในตอนล่าสุดในตอน 1016 นะฮะยามาโตะเนี่ยก็หลุดปากมาแหละครับว่าโอเด้งนั้นเฝ้ารอนะครับคนที่จะเป็นจอยบอยคนใหม่มาปรากฏนะครับที่ประเทศวาโนะแห่งนี้ ซึ่งอันนี้เนี่ยน่าจะเป็นส่วนสำคัญเลยนะครับว่าในบันทึกการเดินทางนะครับของโอเด้งคงจะมีการพูดถึงเรื่องของจอยบอยเอาไว้นะครับซึ่งยามาโตะรู้แน่นอนเพราะเธอนั้นก็แอบอ่านไปแล้ว แต่ไม่แน่เหมือนกันนะไคโดเนี่ยก็คงจะรู้ด้วยแหละครับว่าไอ้จอยบอยคนใหม่นี้เนี่ยจะเป็นส่วนสำคัญในการไขปริศนาความลับของโลกนี้ก็เป็นไปได้นะครับเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยไคโดนะครับก็ไม่สนใจเรื่องนี้เหลือเกิน แล้วก็เกือบลืมไปนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันยังมีอีกหนึ่งประเด็นนะครับที่อาจจะมีความเกี่ยวข้องนะครับที่เป็นการเสริมแล้วว่าประเทศวาโนนั้นอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างนะครับที่ล้ำค่าอยู่ในประเทศนี้ จากการที่มี CP0 นะครับมาที่ประเทศวาโนนะครับก็คงแบบว่าไม่ได้มาแบบว่าอยากจะเป็นพันธมิตรนะกับไอ้พวกโจรสลัดแต่ต้องการที่จะมานะครับเพื่อจะเอาบางสิ่งบางอย่างที่ประเทศนี้ก็เป็นไปได้หรือยับยั้งนะครับขัดขวาง เกี่ยวกับเรื่องนะครับโพนิกิฟก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันเพราะดูแล้วนะครับทางฝั่งรัฐบาลนั้นนะครับดูจะเจาะจงเสเหลือเกินในการที่จะเอาข้อมูลนะครับจากฝั่งไคโดไม่ว่าจะเป็นการส่งเรกเข้ามานะครับมาเสี่ยงในการอยู่กลุ่มเดียวนะครับกับคนระดับจักรพรรดิมันดูมีนัยยะแอบแฝงนะครับยิ่งมี CP0 นะครับมาอยู่ที่นี่ด้วยแล้วล่ะก็นะครับมันก็เลยเป็นการเสริมประเด็นเลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องที่ว่านะครับประเทศวาโนนั้นนะครับน่าจะมีสิ่งอะไรที่มันลับๆอยู่นะครับที่รัฐบาลโลกนั้นไม่ต้องการให้โลกรู้หรือเป็นสิ่งนะครับที่ไคโดนั้นเจาะจงเลยต้องมายึดประเทศนี้ก็ทั้งหมดนี้นะครับเป็นประเด็นเนาะที่ในเรื่องนั้นพยายามจะใส่เข้ามานะครับว่าไคโดนั่นนะทำไมอยากจะมาประเทศวาโนะซะเหลือเกินอยากจะยึดครองประเทศนี้สุดๆเลยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยอาจารย์โอดานั้นก็พยายามใส่ Easter egg ต่างๆมามากมายว่าไคโดนั้นนะครับโอเคแหละอยากจะได้ประเทศนี้นะครับแต่ต้องรอเปิดเผยอีกทีนึงว่าประเทศวาโนะแห่งนี้นะครับมันมีสมบัติล้ำค่าอะไรอยู่หรือเปล่าสมบัติผมไม่ได้หมายถึงว่าวันพีนะอาจจะเป็นเบาะแสการไปเกาะสุดท้ายอย่างลาฟเทลเบาะแสของจอยบอยหรือจะเป็นนะครับเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่มีส่วนสำคัญเกี่ยวกับการนะครับไปเกาะสุดท้ายอย่างลาฟเทลก็เป็นไปได้ซึ่งทั้งหมดนี้นั้นนะครับก็น่าจะเป็นสิ่งหนึ่งเลยที่ไคโดนั้นนะครับต้องการจะครอบครองเผลอๆพี่แกครอบครองได้แล้วด้วยซ้ำแต่ตอนนี้นั้นนะครับก็คงจะหาวิธีหรือทำอะไรสักอย่างเพื่อปลดล็อกสิ่งนี้ซึ่งตอนนี้นะครับก็ต้องมารอดูแหละครับว่าจะมีการเปิดเผยอย่างไรและดูทีท่าแล้วเนี่ยเรื่องราวพวกนี้นะครับก็คงจะเปิดเผยทั้งหมดเลยในประเทศวาโนะไม่แน่เหมือนกันนะหลังจากจบภาควาโนะแห่งนี้เราอาจจะได้เห็นนะครับเป็นภาคไปเกาะสุดท้ายอย่างลับเทลก็เป็นไปได้เนาะเพราะดูมีการขมวดปมซะเหลือเกินไม่ว่าจะเป็นจอยบอยนะครับหรือว่าโพนิกีฟเนี่ยอันนี้ส่วนสำคัญเลยนะเพราะว่าหากสะสมนะครับโพนิกีฟสีแดงได้4ก้อนก็จะสามารถนะครับหาหนทางในการไปเกาะสุดท้ายได้แต่ถึงแม้จะไปเกาะสุดท้ายได้นะครับมันก็ต้องมีเงื่อนไขในการปลดล็อกด้วยก็คือการใช้อาวุธโบราณอย่างที่เห็นเลยนะครับการที่หานิวจอยบอยไอ้ส่วนตรงเนี้ยก็ต้องไปรอดูเลยครับว่าจะเป็นอย่างไรและเพื่อนๆคิดว่ายังไงบ้างครับคิดว่าอะไรกันคือสิ่งที่ไคโดนั้นต้องการจากประเทศวาโนะที่สุดเลยและเขานั้นสามารถครอบครองได้แล้วหรือยังลองคอมเมนต์มาข้างล่างนี้แล้วกันนะครับคลิปวันนี้เนี่ยเหมือนเป็นการพูดคุยกันและผมก็คือเสริมมานะครับเกี่ยวกับเรื่องราวมันมีจุดไหนบ้างนะครับที่บ่งบอกว่าไคโดนั้นต้องการซะเหลือเกินเหลือเกินนะครับกับการที่มาอยู่ที่ประเทศวาโนะแห่งนี้และอย่าลืมนะครับหากใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube Facebook Fanpage แล้วก็ในแอป Bilibili ของผมนะครับสามารถรับชมได้ทุกช่องทางเลยและอยากจะให้ทำเรื่องอะไรนะครับเกี่ยวกับประเด็นวันพีชตอนล่าสุดก็ได้หรือจะเป็นข้อมูลก็ได้นะครับคอมเมนต์มาเพราะอาทิตย์หน้าเนี่ยวันพีชมันงดใช่ไหมล่ะครับก็คงจะมีคลิปเกี่ยวกับข้อมูลวันพีชมากมายเลยมาเสิร์ฟแก่ทุกท่านฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ